สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า POLICETV ค่ะวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะใครที่ต้องการจะมีปืนไว้ในครอบครองทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทำอย่างไรหรือคนที่มีปืนแล้วก็ใช้อาวุธปืนนะคะในการทำร้ายผู้อื่นไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตายก็ต้องรับผิดทางกฎหมายนะคะเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนมีอะไรบ้างวันนี้มาพูดคุยกันนะคะกับพันตำรวจเอกดร.ฤทธิชัยช่างคำกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แหมพูดถึงข่าวคราวที่เกิดขึ้นเราก็เห็นหลายต่อหลายข่าวเลยนะคะที่ มีการทะเลาะวิวาทกันบ้างมีการใช้อาวุธปืนนะคะในการทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเสียชีวิตบ้างนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนผู้กำกับมาคุยเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างข่าวแรกนะคะที่จะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นข่าวหนุ่มคลั่งทะเลาะแฟนสาวชักปืนกราดยิงในโรงน้ำแข็งตลาดคลองเตยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มลูกจ้างโรงน้ำแข็งในตลาดท่าเรือคลองเตยค่ะคลุ้มคลั่งชักปืนรัว4นัดหลังทะเลาะกับแฟนสาวจะขอลาออกจากงานตำรวจสน.ท่าเรือเชื่อว่าเป็นลูกกระสุนแบงค์เสียงดังอย่างเดียวนะคะส่งผลให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอันนี้วิเคราะห์จากพฤติการคดีที่เกิดขึ้นมีความผิดอะไรบ้างคะ
ครับในพฤติการที่เกิดขึ้นนะครับการใช้อาวุธปืนนะครับยิงในที่สาธารณะนะครับในที่ชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับถ้าวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยการที่เขาใช้ปืนนะครับยิงไปยังวัตถุนะครับไม่ได้ยิงคน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าจะไปยิงน้ำแข็งไป4นัดนะครับมันก็จะไม่เป็นความผิดฐานพยายามฆ่า
อืม อืมค่ะ
นะครับในเรื่องตามประมวลกฎหมายอาญานะครับแต่จะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของน้ำแข็งหรือ
โรงน้ำแข็งนั้น
โรงน้ำแข็งจะเอาผิดไหม
ว่ามีความเสียหายอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าสาเหตุคือทะเลาะกับแฟนแล้วอารมณ์เสีย
ใช่นะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เรามาดูเรื่องพรบอาวุธปืนเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็จะมีความผิดฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นปืนมีทะเบียนนะครับเขาจะมีความผิดตามพรบอาวุธปืนในเรื่อง พกพานะครับเพราะโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับอาวุธปืนเนี่ยเขาให้เก็บไว้ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับการที่จะเอาปืนมาที่ทำงานด้วยเนี่ยมันต้องมีการพกมาจากบ้านมาที่โรงงานนั่นแหละนะครับก็จะเป็นความผิดฐานพกพานะครับแล้วอาจจะเป็นความผิดฐานยิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามความผิดลหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญาอีกข้อหาหนึ่งก็ได้
ค่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่พกพาอาวุธปืนปืนมีทะเบียนก็จริงแต่ไม่ใช่ชื่อของตัวเอง
เป็นปืนผิดมือ
ปืนผิดมือ
ใช่
อันนี้ก็มีความผิด
มีความผิด
ค่ะ
ก็คือสมมติว่าเป็นปืนของนายกอไก่นะครับนายขอไข่เนี่ยเอามาใช้เอามาพกพาเนี่ยนะครับนายขอไข่ก็จะมีความผิดฐานมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยไม่รับอนุญาตก็คือไม่ใช่ปืนของตัวเอง
อ๋อ แล้วเจ้าของปืนมีความผิดไหมคะ
ไม่มีความผิด
ไม่มีความผิด
ใช่ครับ
นะคะ
เจ้าของปืนจะมีความผิดต่อเมื่อนะครับรู้ว่าสมมุตินายดำเป็นเจ้าของอาวุธปืน
ค่ะ
นายแดงไปยืมปืนนายดำ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปยิงนายขาว
ค่ะ
อันเนี้ยนายดำรู้ว่าเขายืมไปทำอะไรแล้วยังให้นี่นะครับถ้ามีการไปยิงนายขาวนะครับนายดำก็จะเป็นความผิดฐานผู้สนับสนุน
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
อ่าแต่คนที่เรียกว่าเป็นเจ้าของปืนนะคะ
นะครับ ครับ
สามารถที่จะให้คนอื่นยืมได้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้
จริงๆก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ <laughs> เขาเรียกปืนผิดมือ
ปืนผิดมือใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่าจะยืมไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมมันเป็นอาวุธร้ายแรง
ใช่ครับ ครับ
นะคะ
ก็คือมันจะเป็นความผิดสำหรับคนที่ยืมปืนไปนี่นะครับมันจะเป็นความผิดตอนที่เจ้าที่ตำรวจตรวจค้นจับกุมนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องนี้นะครับการที่หนุ่มคนนี้นะครับก่อเหตุขึ้นนะครับต้องดูว่าพฤติการนะครับมันเป็นการเจตนายิงเพื่อที่จะระบายอารมณ์นะครับพอระบายอารมณ์เนี่ยเสียงปืนเนี่ยมันดัง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคนที่ทำงานในที่นั้นหรือชาวบ้านในละแวกนั้นอาจจะตกใจนะครับอันนี้ก็สามารถดำเนินคดีเขาได้ในข้อหาที่กล่าวมาครับ
ค่ะ ตกใจสิอืม ค่ะแล้วที่ตำรวจบอกว่าอันนี้เป็นลูกกระสุนแบงค์เสียงดังอย่างเดียวอะไรเนี่ยเป็นไงคะ
ลูกแบงก์ก็คือลูกปืนที่ไม่มีหัวกระสุน
ค่ะ
นะครับมันจะมีดินปืนเนี่ยไม่มากนะครับอานุภาพของมันนี่ไม่สามารถที่จะทำลายทำให้ได้รับอันตรายแก่กายได้
ค่ะ ค่ะ
เว้นแต่เขาไปยิงในจุดที่สำคัญนะครับยิงในระยะใกล้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีความผิด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพระราชบัญญัติอาวุธปืนเนี่ยมันรวมถึงเครื่องกระสุนปืนด้วยนะครับก็ถือว่าลูกแบงค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องกระสุนปืนชนิดหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนประเภทไหนน่ะนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ยิงได้ก่อให้เกิดอันตรายหรือว่าแค่เสียงดังอันนี้ถือมีความผิดเหมือนกัน
ใช่ครับลูกแบงค์ส่วนมากเขาจะใช้ซ้อมนะครับตามสนามยิงปืนหรือกรณีที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยนะครับเขาจะใช้ลูกประเภทนี้แหละนะครับทำให้เกิดเสียงดัง
ค่ะ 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 ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอานุภาพมันไม่สามารถที่จะทำลายให้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ความผิดสำหรับการมีอาวุธปืนเนี่ยนอกจากจะมีอาวุธปืนอยู่ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะคะที่บอกว่าจำคุก1ปีถึง10ปี
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับไม่เกิน 20,000 บาท
ครับ
แล้วก็ที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ครับ
นะ
ก็
อันนี้คือจำคุก1ปีถึง10ปีปรับไม่เกิน
ครับ
20,000 บาทเหมือนกัน
ครับก็คือมันเป็นอย่างนี้อัตราโทษเนี่ยในเรื่องอาวุธปืนเนี่ยปืนทะเบียนกับปืนไม่มีทะเบียนอัตราโทษจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นปืนมีทะเบียนเนี่ยนะครับมันก็จะถ้าพกพาไปนะครับมันก็จะเป็นความผิดฐานพกพา
ค่ะ ค่ะ ฐานพกพาค่ะ
นะครับอันนี้อัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
10,000 บาท
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นปืนมีทะเบียนเนี่ยนะครับอัตราโทษมันก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างในเรื่องอัตราโทษครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วความผิดในเรื่องของอาญานะคะ
ทำให้ผู้อื่นตื่นเต้นตกใจกลัวนะครับทำให้เสียทรัพย์ก็คือไปยิงน้ำแข็งเขาอ่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วทำให้เสียทรัพย์มันยอมความได้เท่าแก่ไม่เอาเรื่องมันก็ไม่เป็นก็ดำเนินคดีเขาไม่ได้ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะนะก็ใครที่มีอาวุธปืนนะคะถึงต้องแบบโอ้ระมัดระวังให้
ใช่ใช่
มากๆเลยนะคะเพราะไม่ใช่ว่าจะมีกันไว้ได้ง่ายๆหรือพกพากันได้ง่ายๆนะคะ
ครับ ครับ หลักแล้วนะครับจุดประสงค์ของอาวุธปืนเนี่ยนะครับเขาไว้ป้องกันชีวิตทรัพย์สินและเพื่อการกีฬาเท่านั้นนะครับถ้าคนที่มีลักษณะใจร้อนเนี่ยนะครับไม่สมควรที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเพราะว่าถึงแม้ว่าเราไม่ได้พกพานะครับเราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับหลายๆหลายๆข่าวในช่วงนี้นะครับก็คือทะเลาะกันที่บ้านนี่แหละนะครับทะเลาะกันในวงเล่าทะเลาะกับเมีย
อืมใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับโมโหก็ไปหยิบปืนในห้องนอนนี่นะ
ค่ะ
มันยิงเมียนะครับแล้วก็ยิงตัวเองตายอันนี้ข่าวเยอะแยะนะครับก็คือถ้าคนที่คือควบคุมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองหรือคนที่มีอารมณ์ร้อนเนี่ยนะครับไม่สมควรที่จะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม มันก็มีข่าวหลายต่อหลายข่าวหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ก็มีการตั้งคำถามจากสังคมเหมือนกันว่าแล้วการที่จะมีปืนไว้ในครอบครองหรือการได้รับอนุญาตเนี่ยมันจะต้องตรวจไหมว่าบุคคลคนนั้นเป็นยังไงมีประวัติยังไงใช่ไหมมีความวุฒิภาวะทางอารมณ์ขนาดไหนอย่างไร
ครับ ครับก็คือกรณีที่คนต้องการ
ค่ะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองหรือต้องการซื้ออาวุธปืนนะครับมันก็จะมีขั้นตอนนะครับของกฎหมายเขาบัญญัติไว้หรือเขากำหนดวิธีการไว้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เริ่มแรกเลยนะครับถ้าสมมติว่าต้องการซื้ออาวุธปืนเนี่ยนะครับก็1เตรียมเอกสารนะครับเตรียมเอกสารก็จะมีบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็หนังสือรับรองความประพฤติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงหนังสือรับรองความประพฤตินี่แหละนะครับมันสำคัญนะครับปัจจุบันเนี่ยมันไม่เชิงลึกไงมันไม่เชิงลึกถ้าเป็นข้าราชการผู้บังคับบัญชาเซ็นให้ว่าเป็นคนมีประพฤติเรียบร้อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ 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 ผู้บังคับบัญชาออกให้ อ๋อ ค่ะ
ส่วนมากก็ 99.9% นะก็คือผ่านแหละ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นราษฎรเนี่ยนะครับชาวบ้านคนที่รับรองความประพฤติก็คือถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรับรอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ความประพฤติ
ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ3อย่างที่กล่าวมาเนี่ย
ค่ะ
อันที่สำคัญที่สุดก็คือ ความประพฤติ
หนังสือรับรองความประพฤติโอ้อาจจะต้องมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ใหม่แล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ ครับเขาคงไม่มีการไปตรวจเรื่องสุขภาพจิตเท่าไหร่หรอกก็แค่นั้นแหละนะครับ
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็พอได้หนังสือ3อย่างแล้วนี่นะครับเราก็ไปที่อำเภอถ้าต่างจังหวัดก็ไปที่อำเภอแต่ถ้าในกรุงเทพก็ไปที่กรมการปกครองวังชยานะครับก็ไปยื่นไปกรอกใบป.1
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าใบป.1
ค่ะ
ก็คือคำร้องขอซื้ออาวุธปืนนะครับเจ้าที่ตรวจสอบเอกสารเห็นว่าคุณสมบัติครบถ้วนก็จะออกใบป.3
ค่ะ
ให้
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาใบป.3 เนี่ยไปซื้ออาวุธปืนที่ร้านปืน
ค่ะ
นะครับโดยแสดงใบป.3 ต่อร้านนะครับละ
ค่ะ อ่า ร้านจะขายให้โดยที่ไม่มีใบอนุญาต
ไม่ได้
นี้ไม่ได้
ร้านมีความผิดเลย
ร้านมีความผิด
<laughs> ใช่ต้องมีใบป.3
ค่ะ
ไปซื้อนะครับพอได้ปืนมาแล้วก็เอาปืนเนี่ยนะครับกลับมาที่อำเภออีกครั้งหนึ่งหรือที่กรมการปกครองครั้งหนึ่งกรมการปกครองก็จะตอกหมายเลขทะเบียนปืนแล้วออกใบป.4
ค่ะ ค่ะ
ให้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการซื้ออาวุธปืนมันมีแค่นี้เอง
อืม นะก็มีขั้นตอนตรงนี้อยู่แล้วนะคะถ้าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่อาจจะมีบางคนก็เลี่ยงกฎหมายนะไม่ได้ทำให้ถูกต้องตรงนี้ถ้าเกิดไปตรวจพบนะว่ามีการซื้อมาอย่างไม่ถูกต้องได้มาอย่างไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะมีความผิด
ใช่
เพิ่มอีกนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องคุณสมบัติ
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติก็คือ1ต้องเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะนะครับ2ก็คือประกอบอาชีพโดยสุจริต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ3ก็คือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับนี่ก็หมายความว่าต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเกิน6เดือนอย่างน้อย 6เดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสมมติว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการที่จะมาซื้อปืนในกรุงเทพเนี่ยนะครับต้องย้ายทะเบียนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาอยู่ในกรุงเทพเกิน6เดือน
ค่ะ
ถึงจะไปขอที่กรมการปกครองนะครับอันนี้ก็คือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ3ก็สำคัญเหมือนกันก็คือกรณีที่ต้องไม่ใช่เป็นคนที่เคยต้องโทษนะครับจำคุก
อืม
ในความผิดร้ายแรงนะครับเช่นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนนะครับถ้าเช็คประวัตินะครับเช็คประวัติเจอเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถซื้ออาวุธปืนได้นะครับก็คือขั้นตอนการตรวจสอบประวัติเนี่ยก็คือพิมพ์มือนะครับพิมพ์มือส่งมาที่กองทะเบียนประวัติถ้าไปตรวจเจออ้าวเคยติดคุกเรื่องยาเสพติดอันนี้ก็ขาดคุณสมบัติไม่สามารถซื้ออาวุธปืนได้
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลก็มีอยู่ในระบบหมดแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะแล้วใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนเนี่ย มันมีหมดอายุไหมคะหรือว่า
ไม่มี
ให้แล้วตลอดชีวิตเลย
<laughs> ตลอดชีวิตเลย
<laughs> ตลอดชีวิตครอบครองได้ตลอด
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
อืม
ครอบครองได้ตลอดนะครับเว้นแต่ว่าเราจะขายปืนนะครับพอเราขายปืนปั๊บมันก็โอนให้คนอื่นไป
ค่ะ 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 แล้วเกิดเอาปืนนั้นไปทำความผิดอะไรล่ะคะ
คือการใช้อาวุธปืนกระทำความผิดนะครับถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของปืนเองเนี่ยนะครับสมมติว่าไปกระทำความผิดในถนนสาธารณะเขาก็จะผิดแค่พกพาแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ส่วนเรื่องมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเนี่ยมันเขามีปืนมีทะเบียนนะครับอันนี้ข้อหานี้จะไม่โดนจะโดนข้อหาเรื่องพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็คือไม่มีการยกเลิกหรือยึดใบอนุญาตครอบครองคืน
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่อย่างนั้นนะคะ
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมาดูอีกข่าวหนึ่งกรณี นายช่างอายุ 59 ปีนะคะตำแหน่งนายช่างเครื่องส่งวิทยุเครื่องส่งสถานีวิทยุสวทพิษณุโลกนะคะที่เมื่อไม่นานมาเนี่ยก่อเหตุใช้ปืนขนาด 9 มม. แล้วก็.38 รวม 2 กระบอกยิงใส่เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตไปถึง 3 คนบาดเจ็บ 1 คนนะคะสาเหตุเขาบอกว่าเครียดแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ครับ
อันนี้ก็มีความผิด
มีความผิด
ชัดเจนหลาย
จะเห็นว่า
ข้อหา
เหตุที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างที่ว่านั่นแหละมีปืนทั้งสองกระบอก
ค่ะ
นะครับการที่คนเรามีอาวุธปืนในไว้ในครอบครองเนี่ยจิตใจมันจะห้าว ฮึกเหิม
ค่ะ
<laughs> จะฮึกเหิมกล้าที่จะกระทำ
รู้สึกว่ามีอำนาจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใครมารังแกตัวเองฉันมีปืนนะ
ครับแล้วก็เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมงานนะครับก็คือคนที่เสียชีวิต2คนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นนายช่างเหมือนกันนะครับแกก็ยิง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 เสร็จแล้วนะครับผอ.นี่มาทีหลังนะครับผอ.สถานีวิทยุมาทีหลังเขาก็บอกเอ้ยอย่ายิงผมไม่เกี่ยวกับผมอะไรประมาณนี้นะครับแกก็วิ่งหนีนะ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะ
วิ่งหนีก็ตามไปยิงไงอีกนะครับอันนี้เห็นว่าอาการมันควบคุมไม่ได้แล้วนะครับสติควบคุมไม่ได้
เรียกว่าหลุดแล้ว
หลุดแล้วนะครับปืน2 กระบอกใช่
ไม่มีสติแล้วค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าคนที่มีอาวุธปืนอย่างที่บอกนั่นแหละหนึ่งถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเนี่ยนะครับหรือเป็นคนที่จิตใจไม่ปกตินะครับอย่างนายช่างคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแกกินยาอยู่เป็นประจำอาจจะมีอาการทางจิตอยู่บ้างนะครับอันนี้ต่อไปเนี่ยกฎหมายเรื่องอาวุธปืนเนี่ยมันต้องเพิ่มตัวนี้มาแล้ว
ค่ะ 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 เนี่ยแหละค่ะ
นะครับก็คือนอกจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องตรวจสภาพจิตใจด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ ตรวจสภาพจิตด้วยนะคะ
ปกติด้วยปกติหรือเปล่าใช่
วุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นยังไง
ใช่
หรือให้ใบอนุญาตครอบครองไปแล้วระยะเวลาผ่านไปเขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการตรวจซ้ำใช่ไหมคะ
ครับ ก็คือจากสถิตินะครับการก่ออาชญากรรม
ค่ะ
ทำร้ายผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะครับประมาณ 70-80%
ค่ะ
อาวุธในการใช้ ฆ่าคนเนี่ยนะก็คือเรื่องอาวุธปืนเนี่ย
เรื่องอาวุธปืน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็รัฐหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องน่าจะมีมาตรการในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราป้องกันกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะยับยั้งไม่ให้เขากระทำความผิดแล้วก็คนที่ถูกกระทำเนี่ยนะครับมันก็มีผลกระทบกับครอบครัวเขาด้วยนะครับมันก็จะทำให้กระทบกับสังคมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าปืนนั้นมีไว้ใช้ ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเอง
นะวัตถุประสงค์ป้องกันตัวเอง
ใช่
ไม่ได้ใช้ให้ไปยิงคนอื่นถ้าเราไปแค้นใครโกรธใคร
ครับ
อันนี้ไม่ได้นะคะถ้าหากว่าทำไปก็ต้องรับผิดตามกฎหมายอย่างกรณีนายช่างนี้นะคะก็
ใช่
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ใช่ครับ
นะตายไปถึง3ศพด้วยกัน
3 ศพใช่ครับ
แล้วก็พยายามฆ่าด้วยสำหรับคนที่ได้รับบาดเจ็บ
พยายามฆ่าคนที่ยังไม่ตายใช่ครับนั่นแหละ
ค่ะ มาต่ออีกข่าวหนึ่งนะคะยังไม่หมดคดีอันนี้คุณป้าชักปืนปลอมอันนี้เป็นปืนปลอมนะคะขู่ค่ะทำเพื่อนบ้านผวาเลยนะคะอยู่ที่นครสวรรค์ ก็เลยมีการไปแจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็เร่งหาพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายนะคะนี่เหตุเกิดที่ชุมชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะคือต่างคนเนี่ยก็ต่างไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะคะในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจนะคะนี่พนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไปแล้วอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเขาบอกว่าสาเหตุมาจากการทะเลาะกันนะคะเรื่องที่กลับรถในหมู่บ้านซึ่งคู่กรณีมีบ้านอยู่ใกล้กัน เนี่ยเรื่องแบบนี้เอาอีกแล้ว <laughs> ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถที่กลับรถอะไรในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ที่จอดรถใน ใช่ ครับ
ถึงขนาดเอาปืนมาขู่กันแต่เป็นปืนปลอมนี่มีความผิดไหมคะ
ครับ ก็ถ้าปืนปลอมมันก็ไม่เป็นความผิดตามพรบอาวุธปืน
ค่ะ
นะครับแต่อาจจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีโทษนะครับ
อืม
ข่าวลักษณะนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีอันนั้นปืนจริงแหละนะครับเหมือนกันเลยก็คือบ้านตรงข้ามกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถเรื่องการกลับรถอะไรนี่แหละนะครับฝ่ายนั้นก็เอาปืนอันนั้นปืนจริงเลยออกมานะครับออกมาก็มา
ค่ะ ค่ะ
ถือ
อืม
นะครับถือเชิงขู่แหละนะครับอันนั้นก็ถ้าเป็นปืนจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นปืนจริงต้องดูว่าคนที่ถือเนี่ยกับเจ้าของปืน
คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันไหม นะครับถ้าคนละคน อาจจะเป็นปืนของแฟนเป็นของสามีแต่ภรรยาออกมาถือขู่เขาเนี่ยนะครับแม้ว่าจะถืออยู่ในบริเวณบ้านนะครับมันอาจจะไม่ผิดพกพาอาวุธปืนแต่มันจะเป็นปืนผิดมือนะครับตำรวจก็สามารถดำเนินคดีกับผู้หญิงคนที่เอาปืนมาถือได้นะครับเอามาใช้ขู่เขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับข่าวนี้นะครับปืนปลอมเนี่ยนะครับปืนปลอมหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือว่าบีบีกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีกฎหมายฉบับนี้เขากำหนดเอาผิดไว้อยู่
ค่ะ
แต่เขากำหนดเอาผิด เฉพาะคนที่จำหน่าย นำเข้า
อืม
นะครับคนที่จะขายปืนบีบีกันนะครับสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือปืนเด็กเล่นปืนปลอมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ตั้งเป็นร้านค้า
ค่ะ
แล้วถึงจะขายได้นะครับอันนั้นก็คือเขาเอาผิดเฉพาะคนจำหน่าย
อืม ค่ะ
ส่วนมีปืนปลอมไว้ในครอบครองเนี่ยมันไม่เป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนแต่ถ้าเอาไปใช้ขู่เขา
ค่ะ ไม่เป็นความผิด ตามพรบอาวุธปืน ทำให้คนอื่นเขาตกใจกลัวคิดว่าเป็นปืนจริง
เป็นความ ใช่ผิดตามประมวล
เป็นความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับทำให้ผู้อื่นตื่นเต้นตกใจกลัวนะครับ
ค่ะ อ๋อโทษเป็นยังไงคะ
ก็โทษปรับนะครับโทษแค่ปรับแค่นั้นแหละเป็นความผิดละหูโทษนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคู่กรณีที่นั่นจะยอมให้ปรับหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่ยอมให้ปรับก็ต้องทำเรื่องขึ้นสู่ศาล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนรายนี้ที่เป็นข่าวก็คือทะเลาะกันเรื่องที่กลับรถเนี่ย
ที่กลับรถค่ะ
แล้วมีปัญหากันมานานแล้วจน
ค่ะแล้วต่างฝ่ายต่างแจ้งความกัน
ก็คือฝ่ายที่โดนขู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็หลีกเลี่ยงปัญหาก็เลยย้ายบ้านหนี
อืม
ในวันเกิดเหตุก็คือวันย้ายบ้านนั่นแหละนะครับขนข้าวขนของขึ้นรถแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาญาติเอาอะไรมาขนขึ้นรถแล้วตอนนี้ป้ากับลุงเนี่ยแกไม่ยอมแกก็
ค่ะ
เอาปืนมาขู่เขาทางนี้ก็โมโหก็เลยโยนตลับเมตรเข้าไปในบ้าน
อ๋อ
นะครับสามีของผู้หญิงที่แจ้งความนี่นะครับ
ค่ะค่ะ
ทางตำรวจก็มาระงับเหตุก็เชิญตัวไปที่โรงพักไปคุยกันว่าจะเอายังไงก็ตกลงกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างแจ้งความนะครับในข้อหาที่ทำร้ายร่างกายขู่เข็นอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ตำรวจก็คือถ้าอันนี้คือยอมความกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ถ้ายอมไม่ได้ก็ฟ้องศาล
ยอมไม่ได้ก็ฟ้องศาลแต่ลักษณะแบบนี้เหมือนกับทะเลาะวิวาทกันไหมคะ
ใช่ครับว่า ก็ต่างคนต่างแจ้งก็ต้องดูว่าในเรื่องการทะเลาะวิวาทเนี่ยก็คือเขาทะเลาะกันอย่างอื้ออึงมันต้องมีคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือบ้านข้างเคียงเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับกรณีนี้มันไม่ถึงกับที่จะทะเลาะกันเพราะลักษณะมันก็อยู่บ้านตรงข้ามกันมันมีรั้วมีอะไรอยู่นะครับไม่ได้เกิดในที่สาธารณะไม่ได้เกิดในถนนก็คืออีกคนนึงก็อยู่บ้านตัวเองอีกคนนึงก็อยู่บ้านตัวเองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ที่สาธารณะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ถนนนะครับมันก็จะเป็นความผิดอย่างกรณีที่โยนตลับเมตรเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการข่มขู่อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับหรือการที่เอาปืนออกมาเล็งใส่คนนั้นคนนี้แม้จะเป็นปืนปลอมแต่ถ้าเขากลัวมันก็จะเป็นทำให้ผู้อื่นตื่นเต้นตกใจกลัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความผิดเช่นกัน
มีความผิดเช่นกันนะอันนี้ก็คือต้องดำเนินคดี
ใช่ครับ ใช่
ถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีก็ถือว่าละเว้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะสรุปได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่มีอาวุธปืน นะคะจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะแล้วก็มีการพกพากันนะคะหรือว่าทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องรับผิดตามกฎหมายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเจตนาของกฎหมายที่ต้องการให้มีอาวุธปืนในครอบครองก็เพื่อที่จะ
ใช่ใช่ครับ
ให้ได้ใช้ในการป้องกันตัวเอง
ครับป้องกันตัวเองนะครับป้องกันทรัพย์สินนะครับแล้วก็เพื่อการกีฬา
นะคะ ค่ะ เพื่อการกีฬาเท่านั้น
ครับเท่านั้น
<laughs> แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมมีปืนกันง่ายจังเลย
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปขั้นตอนในการขออนุญาต
ครับ ครับ
มีนะคะแต่ว่าอาจจะยังขาดรายละเอียด
มี รายละเอียดในเรื่องสุขภาพจิต
ใช่ไหมคะ เรื่องของสุขภาพจิตการควบคุมอารมณ์ของผู้ที่มีอาวุธปืน
ครับ
นั่นเอง
ครับ
ค่ะสุดท้ายที่อยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่ มีอาวุธปืนอยู่นะคะหรือต้องการอยากจะมีปืนเอาไว้ป้องกันตัวนะคะต่อไปเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นทางกฎหมายหรือมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับ ครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับหรือว่าสถิติในคดีอาชญากรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
70-80% เนี่ยผู้ก่อเหตุนะครับใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่ถูกกระทำนะครับหรือเหยื่อเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่คนที่จะซื้อปืนก็ดีนะครับหรือการที่คนที่มีจิตใจที่รู้ว่าตัวเองใจร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็อย่ามีไว้ในครอบครองดีกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับเราจะเห็นว่า
ค่ะ
บางข่าวเนี่ยนะครับขับรถปาดหน้ากันนะครับก็เอาปืนไล่ยิงกันแล้ว
อืม
นะครับซึ่งความจริงเนี่ยนะครับขับรถปาดหน้ากันอาจเอาปล่อยไปนะครับเราก็ไปของเรามันก็จบแต่ว่าบางคนเนี่ยมันจืดไงคือใจเขามัน
ค่ะ ค่ะ อืม จี๊ดมาแล้วมันปรี๊ดขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ตามเลยตามยิง
ค่ะค่ะ เออ
นะครับหลายๆข่าวมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทะเลาะกันในที่สาธารณะก็ดีนะครับคู่กรณีเนี่ยควรตระหนักในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะอาวุธปืนเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ร้ายแรงนะครับเมื่อกระทำหรือยิงใครลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับมันก็จะมีผลกระทบกับใครบ้างกับคนที่ก่อเหตุนะครับเสียอนาคต
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
หลายๆคนเสียอนาคตนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเขาคนเดียวที่เสียอนาคต
อืม ค่ะ
ครอบครัวด้วย
ครอบครัวด้วย
ลูกเมียนะครับสมมติว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับพอติดคุกไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทั้งลูกทั้งเมีย
อนาคตของครอบครัว
ใช่มัน
นะคะแล้วหลายๆคนก็พอกระทำลงไปแล้วก็รู้สึกว่าแหมอารมณ์ชั่ววูบ
ครับ
นะคะฉะนั้นถ้าคนรู้สึกว่าถ้ามีแบบนี้เกิดขึ้นฉันระงับอารมณ์ไม่อยู่คุณอย่ามีปืนเลย
ใช่ใช่ครับ
นะคะอย่ามีปืนไว้ในครอบครองเลย
ครับ
ค่ะ
ก็พอนักข่าวถามหรือว่าตำรวจถามว่าทำไมไปยิงเขาอารมณ์ชั่ววูบอย่างเงี้ยมันตอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะหลายๆคดีมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คู่กรณีนะครับก็เวลาทะเลาะกันก็จะไปด้านมากนะครับพอเขามีเห็นเขามีอาวุธแล้วรีบหนีอย่าอยู่นะครับอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องนะครับศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้อย่างว่านั่นแหละหนีได้หนีนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
บางคนเนี่ยพอเห็นเขามีปืนอย่างเงี้ยก็เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
มันมีข่าวล่าสุดที่หนุ่มส่งอาหาร
ค่ะ
นะครับเรื่องรถนี่แหละเรื่องขับรถเฉี่ยวกันนี่แหละนะครับรถยนต์ลุงนะครับมีปืนคนนั้นมีปืนจอดรถเสร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียกไอ้หนุ่มนี้เข้าไปคุย
ค่ะ
ปั๊บคุยกันในท่าไหนไม่รู้ไอ้ลุงก็จะชักปืนมาไอ้หนุ่มนี่มันก็ไม่กลัวมันก็มา แย่งปืน
อืม
อย่างเงี้ยแล้วในโลกโซเชียลเนี่ยไปสรรเสริญไอ้หนุ่มเนี่ยว่าใจกล้า
อืม อืมอืม
ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
<laughs> มันไม่ถูกต้องนะครับเกิดลุงเขาแย่งไม่ได้หรือยังไงเขา ยิงปั้งมันก็จะเป็นประเด็นนะครับหลายๆคดีมันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะ
ครับ
ป้องกันตัวเอง ที่สำคัญมากกว่า อาวุธอย่างปืนก็คือสติเนี่ยแหละค่ะ
สติใช่
สตินี่คืออาวุธที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะถ้ามีสติ นะคะอย่าไปมีปัญหากับคนบ้า
ครับ
กับคนเมา <laughs> กับคนที่มีอาวุธปืน
<laughs> ครับ
นะคะ
ครับอย่างตัวอย่างคดีลุงวิศวะ
ค่ะ
ที่หลายปีที่ผ่านมานะครับที่แถวบางแสนหรือแถวชลบุรี
อ๋อนะคะ อันนั้นก็ มีการเรียกว่าไปขับรถเลยไหมคะ
ครับ
ขยับรถแล้วผิดใจกันอะไรต่างๆกับกลุ่มวัยรุ่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็จะเข้ามาทำร้ายประมาณนี้ตัวเองก็นั่งอยู่ในรถกับภรรยาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ลูก
พอดีปืนมันอยู่ในรถ
ปืนอยู่ในรถ
ถ้าวันนั้นถ้าปืนมันอยู่ในรถมันก็รูปคดีจะเปลี่ยนไปรูปแบบการมีเรื่องจะเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับลุงอาจจะขอโทษขอโพยหรืออาจจะคุยกันในลักษณะซอฟต์ลง
ค่ะ ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าก็กลัวว่าจะมาทำร้ายก็เลยใช้อาวุธปืนเนี่ยป้องกันตัวเองใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ก็ต้องไปดูเหมือนกันใช่ไหมคะว่า
ครับ ครับ ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้ว
มันก็มีอีกว่า วิธีการป้องกันตัวเองเนี่ยมันระยะไหนถึงจะป้องกันได้
ผิด ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คือ ในคลิปที่เอามาเนี่ยมันมีอยู่2ตอน
ค่ะ
ตอนแรกก็คือตอนมีเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
อันนั้นเขาไปแสดงในชั้นศาล
ค่ะ
ให้ศาลเห็นว่าเป็นการไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวรู้สึกว่าศาลจะตัดสินจำคุก
อืม
อยู่ระหว่างอุทธรณ์หรือฎีกาอยู่นะครับ
อืมค่ะ
การป้องกันเนี่ยก็คือมันต้องเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึงแล้วก็คนที่อาจจะอ้างป้องกันได้เนี่ยก็คือเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยก็คือไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดการมีส่วนร่วมในการกระทำผิดการที่ไปยั่วยุไปทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยอันนี้มันจะอ้างป้องกันไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับมันมีหลักกฎหมายอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะมันก็จะมีในรายละเอียดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นข่าวคราวต่างๆหรือว่าคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็ทางพนักงานสอบสวนเองนะคะก็ต้องดูให้รอบคอบรัดกุม
ใช่ ครับ
นะคะแล้วก็บางทีสังคมก็อาจจะมองว่าอู้ทำไมคดีนั้นคดีนี้เป็นอย่างนี้แต่จริงๆเราไม่รู้ในรายละเอียดของพยานหลักฐานว่า มีอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าหลักในการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนเขาจะสอบเป็น3มิติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ
ขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุก็จะเอามาเชื่อมโยงกันแล้วถึงจะวินิจฉัยว่าคดีมีมูลไม่มีมูลนะประมาณนี้
ค่ะ อืม อ่า ซึ่งบางทีคนที่ทำคดีก็อาจจะไม่สามารถออกมาพูดอะไรได้มากใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีอะไรเกิดขึ้นมีข่าวมีคราวมีคดีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราก็คอย ติดตาม
ครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างนู้นทำไมอย่างนู้นอย่างนี้นะคะกล่าวโทษกันไปบางทีเราไม่ได้รู้ในรายละเอียดทั้งหมด
ครับ
นะคะ
เพราะข่าวที่นำเสนอเนี่ยมันเป็นบางส่วนเท่านั้นอาจจะไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
10% ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งพิพากษาตามข่าว
อืม ค่ะ ค่ะ เรียกว่าอย่าเพิ่งพิพากษา แต่เราสามารถติดตาม
ครับ
ตั้งข้อสังเกต
ใช่
ตรวจสอบได้
ครับใช่
นะคะถ้าสังคมให้ความสนใจในเรื่องไหนในคดีไหนอันนี้ก็มีผลเหมือนกันในการที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความรอบคอบรัดกุม
ครับ
ระมัดระวังมากขึ้นเพราะรู้ว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมนั่นเองนะคะวันนี้ผู้กำกับก็มาพูดคุยกับเรานะคะเกี่ยวกับข่าวคราวที่เกิดขึ้นเรื่องของการมีอาวุธปืนเอาไว้นะคะก็ต้องยับยั้งชั่งใจกันนิดนึงนะคะเพราะว่าปืนมันคืออาวุธที่สามารถที่จะทำร้ายที่สามารถที่จะฆ่าคนได้นะแต่อย่างที่บอกไปสติเท่านั้นค่ะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้กำกับนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการต่างๆของทางสถานีได้นะคะรวมถึงรายการกฎหมายน่ารู้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะทางเพจ Facebook หรือว่าชมรายการย้อนหลังทาง YouTube นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสุภรัตน์นาคบุญดำพร้อมกับผู้กำกับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ